ให้อั่งเปาคิวละร้อยโอ้โห คิวละร้อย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  ได้คุณพลได้ได้ได้ มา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 เกมนี้เกมนี้เกมนี้น่าจะเล่นสุดๆละ ตอนนี้แหละเอตัวนี้มันจริง เมมเมมเมม วีเมม โอเค วีเมมวีเมม ผมว่าผมผมว่าที่เราเข้าใจไป เฮ้ยมันสเกนเฮ้ยผมออกจะเปลี่ยน skin นี่หว่ามัวแต่วิ่งอยู่เมื่อกี้เล่นเทล ไงจะได้ไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เรามี quest อยู่ ตามเมื่อกี้เขาบอกว่าให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง อยู่ละร้อยท่องไว้ มาแล้วว่าภาพแบบ เว็บสองแบบ ดาว drop อะ แค่ดาว spawn ก็รู้สึกว่าดวงดีแล้วอะ อืม อืม เอา โอ้ รู้ปากเออ ไม่ถึง เอ้ยมันผมไม่มี skill ไม่มีแฟลชอะถ้ามีแฟลชนี่ได้เลย จะได้จัด ให้มันคือเป็นอูเบอร์คาร์เหรอพาแมวกลับบ้าน <laughs> ไม่มีอ่าเมื่อไหร่จะหกวะ แบบนี้
Standing on shaky ground.
ทำอะไร เว็บกลางมันระเบิดไปแล้ว น้องติมหายไปไหนละเกมนี้พี่ชายมาเล่นนะ เกมเมื่อกี้ผมปล่อยน้องเล่นไงน้องทำอะไรไม่รู้ ต้องให้พี่ชายกู้ศรัทธาน้อง ต้องให้พี่ชายกู้ศรัทธา นี่ทำเป็นเดิน โดนสเปซซิ่งไปอีกทีหนึ่งไอ้หนุ่มนี่ หมดแบบนี้ผมได้เอ่อลานล็อต ฟาร์มกัน แปดวิอ่ะ นี่ชิวๆไปละ นะปะกูดเดย์โอเค ไม่นะ เอือ วันนี้ถ้าผมหลับโดน วันช็อตหมดละสามตัวสามตัวล่าง มีเกวนที่แบบเจ็บๆ
What's fun around here?
โอ้ รูปปากอีกหนึ่งที ตามกูต่อเนี่ย ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
Has been slain.
เนี่ยเมื่อกี้คืออะไร เนี่ยอยากเออ อยากผมฟาร์มตังเหรอ <laughs> เออนั่นมันนั่นมันสองร้อยเอ้ยไม่ใช่นั่นมันสองคิวพูดผิด เอ้ยเหลือคิวเดียวแล้ว
An enemy has been slain.
เนี่ย พูดพูดพูดผิดตลอดเลยแย่จัง ทำไมนะ ต้นเนี่ยเป็นไรไม่รู้ว่าแบบ ซี เอส ไม่ดีเลย ปกติตัวเองรู้สึกว่าตัวเองคน ซี เอส ตามเวลาตลอดอยู่นะ พี่แอช พี่แอชโอ้โห
Enemy double kill.
ตังเกิดอะไรขึ้น
An enemy has
หักสกิลไม่โดน กลับหาพี่แอดต่อ พี่แอดคาราบาว
Team has destroyed a turret.
There is mystery to the stars. Also,
Shut down.
โอ้
Dominating.
หนังสือเนี่ย ออกสมุด ไม่รู้จดชื่อใคร จดชื่อตัวเองหรือเปล่า
Has been destroyed.
ชิวๆยังไงก็ได้ อะไรก็ได้ เนี่ยขออนุญาตเดินอ้อมหลังมันอีกทีหนึ่ง โอ้โหยังสวย โคตรตึง
This wasn't so pretty, I wouldn't change.
นี่นี่มันฮีโร่ของผม
An ally has been slain.
นี่นี่มัน ค่าหัวมูลค่าหนึ่งร้อย โอ้เชี่ย ผมไม่มีวัตโอ้ย
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
ไปก่อน ถ้าอยู่อยู่ไกลปูไอ้เหี้ยกูไม่รับมึงหรอก โชคดี
An ally has been slain.
We'll have an awesome party with
เว้ยชะดาวกู โดนหลอก ผมว่าเกมนี้เหมือนจะแปลกๆอะ กินจูจู แย่แล้ววะ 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 หนังสือเล่มนี้ได้จดชื่อตัวเองลงมาแล้วหนึ่งรอบ อุ้ย เมนเจสกูยิงชาวบ้านกับหลัง นี่เสียราคาด้วย นี่แย่จริง โหดิชิตหนึ่งวีสองไม่ไหว
Ally has been slain.
ทำไมเกมชอบส่งชิ้นแปลกๆมาให้ อันนี้คือคำถามที่ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันนะได้เวลาไปจากกันแล้วหรือเปล่าสำหรับหนังสือเล่มนี้ เฮ้ยมีมึงอยู่ก็ไม่มีอะไรดีเลยกูขายทิ้งละไอ้เหี้ย
Ally has been slain. Ally has been slain.
โอ้ my god หมายทีม มึงให้กูเล่นคนเดียวเลย
Enemy killing spree.
มึงให้กูเล่นคนเดียวเลย แย่แล้วอย่างนี้ ฉุละฉุละพี่ฉุละ
Down.
มึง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 เวอร์ไปพี่ เรียกเป็นเดลิเวอร์เกินเพื่อน
You have
โอ้ my god อืม อืมภาพมาจริง อืม ตีไม่ถึงขอบคุณ ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพจะกันใครได้เลยเพราะว่า ซีซีก็ศูนย์ทีมกู ไม่มีซีซีเป็นไม่มีแทงเออ ยังไง
Shut down. Ally has been slain.
กี่โมงอ่ะสองทุ่มครับสองทุ่ม หรือสามทุ่มนี่แหละผมจำไม่ได้เวลาตรงๆอ่ะเพราะว่ามันมีคู่แรกก่อนผมคู่หนึ่งคู่พี่ไหน อันนี้คืออะไร โอเคกูรู้ละ
Ally has been slain. Down. Ally has been slain. Killing spree.
เอ้า อย่างนี้มีภาพ
Double kill. Down.
โอ้โหอยู่ๆก็กลับมาชนะ
Ace.
ชนะเฉย ไอ้เหี้ยผมตัดใจบ้างนานแล้วกลับมาชนะได้ไงวะ คือตามเมื่อกี้ปะ ไม่ใช่ เกวนที่ไหนไม่รู้ เกวนเมนไอ้สัตว์แม่งไล่สับมากี่คนวะเนี่ยแม่งเดวันสี่ดูไงก็เสมอเฮ้ย อุ้ย
แจกอั่งเปาห้าสิบห้า
โอ้ยแจกอั่งเปาคุณพลขอบคุณครับได้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับหนึ่งหนึ่งว่า ร่ำรวยเงินทองครับถึงจะยุอีสุนิพัชชัยครับคุณพล มีความสุขมากๆ